เราจะพาทุกคนมาบุกตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดถาดหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทกล่องละร้อยยี่สิบอันนี้ราคาเท่าไหร่
ใหญ่ที่สุด สามร้อยยี่สิบถูกมากอร่อยแน่นอน
น้องวน้องโมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินยูดีนั่นเองนะคะเป็นนี้นะคะคิดว่าหลายคนสายกินจะต้องชอบอย่างแน่นอนเพราะว่าคิกมิจินะคะเราจะพาทุกคนมาบุกตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดใน
น้ำน้ำ กินอยู่ดีให้ให้ ให้โย ชอบแน่นอน ใหญ่ที่สุดในคันไซ
คันไซนั่นเองนะคะ
โย
บอกได้เลยว่าเป็นตลาดที่เขาบอกว่าอยู่ได้ทั้งวันและมีของกิน
เยอะมาก
เยอะที่สุด ตอนนี้นะคะเรามาถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยหน้าตลาดแบบลานจอดรถใหญ่มากด้านนอกจะเป็นเหมือนเต็นท์ขายของขายจานขายแบบ เครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากยังไม่หมดตลาดนี้นะคะมีหลายโซนจะพาดูทุกโซนเลยคลิปเนี้ยทุกคนเริ่มจากโซนแรกนะคะนี่มาด้านหน้าก็จะเจอกับลานบาร์บีคิวก่อนเลยนะคะมาตลาดแล้วอยากทำกิจกรรมนะคะไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยลานบาร์บีคิวนี่คืออุปกรณ์มีครบบาร์บีคิวตรงนี้แต่ว่าถ้าเราบาร์บีคิวนะ
ให้โย
ก็คือคลิปนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้วจะไม่ได้พาถึงตลาดแน่เลยวันนี้เราก็เลยจะไม่กินบาร์บีคิวนะคะแต่เราจะแบบไปบุกกินในตลาด อันนี้เป็นร้านไอศครีมเจอร้านแรกเลยอันนี้ไอติมอะไรมิจิ
ใช่ โชยุ
อ๋อไอศครีมโชยุ
โชยุกับซอสครีม
ข้างนอกอาจจะเป็นอารมณ์แบบเหมือนแบบอินเตอร์อินเตอร์หน่อยเนาะจะมีพวกพิซซ่ามีของทอดมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสีส้มไหม
อันนี้พิซซ่า ใช่
สีส้มเลยเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนขายส้มนะคะจังหวัด Wakayama นะคะจะดังเกี่ยวกับส้มด้วยพวกส้มน้ำส้มอะไรต่างๆจะต้องลองกินเดี๋ยววันนี้จะกินหลากหลายอย่างจะพยายามกินให้เยอะที่สุดนะคะเพื่อทุกคนนะคะ <laughs> ตอนนี้เราเข้ามาในตลาดแล้วนะคะแบบโอ้โหอลังการมากตลาดนี้
เนี่ยสุดยอด
ทุกคนดูนี่ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง
โอ้โหมีหลายโซนไปเดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะคะร้านเยอะนะมิจิ
ๆเยอะมาก
อันนี้โซนแรกเขาจะขายเกี่ยวกับอะไรคะ
ของสดนะครับ
อันนี้เป็นของสด อันนี้เป็นโซนของสดนะคะสดมากสดแบบมีชีวิตอยู่เลยอะ
สดมาก ใช่
อย่างมีพวก lobster มีหอยแล้วนี่เขาเขียนเลยว่าบาร์บีคิวก็คือสมมติซื้อที่นี่เอาไปบาร์บีคิวได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็บางอันคงเป็นซาชิมิก็ได้นะครับ
โอ้โห โหสดสดมากสดแบบสดสุดๆ <laughs> นี่ทุกคนหอยเชลล์
สุดยอด
ว้า ว
โอ้โห
โอ้โหหอยเชลล์วันนี้ดูหอยนางรมซะก่อนโอ้โหสุดยอดทุกคนนี่ไม่เคยเห็นตลาดอะไรแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
จริงๆ
ทุกคนดูปลานี้ใหญ่มากอะดูไซส์ดิเขายังมีแบบซาชิมิเป็นกล่องแบบนี้ด้วยเฮ้ยอันนี้นี่คือซาชิมิแบบปลาหนึ่งตัวเลยนะถูกมากประมาณ สี่ ร้อยห้าสิบถูกมากอันนี้อะไรคะ
อันนี้ปลาไรไรอย่าง
อ๋อ
ปลาสูนุนตัวใจไหมครับเขาทำให้ซาชิมิด้วยนะครับ
ทำ อ๋อทำซิมิให้เลย
ใช่สุดยอดบริการดีมาก
อุ้ยดีมาก ทุกคนดูนี่เขามีปลาให้เลือกแบบนี้เลยนะคะแบบปลาหลากหลายชนิดมากบอกเลยว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในคันไซนะคะสมศักดิ์ศรีมาก
เนี่ย เยอะมาก
ดูดิ โอ้โหปลา นี่ถ้าใครอยากอยากกินหลายอย่างเอาแบบนี้ก็ได้มีแบบเสียบไม้แล้วนะคะทุกคนดูอันนี้จะเป็นชุดนาเบะนะคะเห็นปลาปลาหั่นไปแล้วมีหม้อให้ยืมได้ด้วยอุ้ยทุกคนดูกุ้งอันนี้คือโบตังเอบินะคะถูกมาก
โอ้ถูกมาก
ทุกคนดูกุ้งหวานนะคะนี่เขาขายเป็นถาดนะเยอะมากเห็นปะถาดหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้จะเป็นโซนปลาหมึกนะคะทุกคนโอ้โหใหญ่มากอันนี้กล่องโฟมกล่องหนึ่งอ่ะอันนี้เขาขายตัวละใช่ไหมมิจิ
ตัวละ
แล้วดูกล่องใหญ่มากแล้วแบบใส่ได้แค่สามตัวนี่ตัวละห้าร้อยบาทถูกมากใหญ่มากเอายังไม่พอไข่หอยเม่นนี่ขายเป็นกระปุกแบบนี้นะคะอันนี้เอ็นซุยอูนิปะเนี่ย
เอ็นซีวีนี่ใช่
นี่เป็นอูนิสด
ใช่
อุ้ยทุกคนเอ็นซุยอูนิถูกมากเงินไทยประมาณ
ประมาณหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทเชื่อไหมว่านี่เป็นการรีวิวตลาดที่มันแล้วก็สนุกมากปลาแต่ละตัวแต่ละอย่างอะสามารถสั่งทำอาหารได้เป็นซาชิมิได้อันนี้จะเป็นแบบซูชิกินสำเร็จได้อีกขายเป็นกล่องแบบนี้เห็นปะเจ็ดร้อยเยนแปดร้อยเยนถูกมากห้าร้อยเยนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องละร้อยยี่สิบนี่กุ้งก็ร้อยยี่สิบโอ้โหมีแบบเป็นกล่องแบบนี้ด้วยนะคะแล้วแต่ละกล่องถูกมากเธอกล่องหนึ่งประมาณแบบสามร้อยเองอะทุกคนเชื่อไหมว่าก่อนมานะเราทำการบ้านกันมาแล้วแล้วมิจิบอกว่าตลาดนี้นะใหญ่มากแล้วคอนเซปต์ของเขาก็คือสามารถที่จะอยู่กินเที่ยวได้ทั้งวันเราแบบไปรีวิวตลาดมาเยอะมากแล้วแบบไม่คิดว่าตลาดอะไรมันจะอยู่ได้ทั้งวันวะเดี๋ยวเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็เบื่อใช่ป่ะอันนี้แค่โซนแรกยังขนาดนี้ดู
もうこっちはもう刺身な。ใหญ่มากจริงๆ ใหญ่จริงๆ
เข้าใจแล้วว่าอยู่ได้ทั้งวันค่ะ โอ้โหผลไม้นี่ลูกพลับเหรออันนี้จะเป็นโซนแบบผลไม้และมีเนื้อนะคะใครอยากได้บาร์บีคิวนอกจากปลาแล้วหมูเนื้อไก่ผลไม้ผักมีหมดเลยมีให้ชิมด้วยเนาะอันนี้เป็นส้มนะคะเขาบอกว่าเมืองนี้เนี่ยส้มดังเขามีให้ชิม
จริงๆ ใช่
หวานมาก
เป็นยังไงมาก
หวานมากถุงนี้ตีเป็นเงินไทยประมาณแปดสิบบาทหวานมากนี่ก็เดินชิมทั้งตลาดก็อิ่มแล้วนะ
จริงเหรอ
<laughs> โหส้มเขาอร่อยมากทุกคนลองเสร็จอย่าลืมซื้อด้วยอย่าอิ่มก่อน โอ้เขาจะมีการโชว์แล่ปลาทุกคน
ใช่ ตัดทูน่านะครับ
อ๋ออันนี้นี่คือเขาหั่นตรงนี้เลยนะคะหั่นเสร็จแล้วก็ขายเลยโอ้สดมากนะ
ใช่ สดมากแน่นอน
โซนที่สองนะคะจริงๆแบบมันเดินมันมันติดกันเลยนะอันนี้เนี่ยจะเป็นพวกของฝากของแห้งเครื่องดื่มเป็นตลาดคนญี่ปุ่นเนาะมาจากต่างจังหวัดนะคะของเยอะแยะมากมายขนาดนี้คนญี่ปุ่นเวลาซื้อนะคะ
เนี่ย
เห็นข้างหลังปะส่งกลับบ้านได้เลย
ใช่ส่งเมลได้นะครับ
เพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าใครแบบมาเที่ยวที่นี่อย่างเงี้ยมาเที่ยวแบบหลายๆวันนะคะแล้วก็แล้วสมมติว่าจะต้องเดินทางไปโตเกียวอะไรเงี้ยซื้อจากที่นี่แล้วก็ส่งไปโตเกียวไปที่โรงแรมได้เลย
เนี่ยที่โรงเรียนก็ได้นะครับ
จะได้แบบไม่ต้องขนนั่นเองนะคะดีมากของเยอะมากแล้วถูกมากเลยทุกคน
ดีมาก เนี่ย
สามห่อนะคะ หนึ่งพัน เยนประมาณสามห่อสองร้อยยี่สิบบาทหอยเชลล์เป็นขอบหอยเชลล์นะคะเอาไปกินแบบกินเล่นได้เลยอันนี้ก็จะมีแบบพวกปลาหมึกนี่ปูเหมือนปูอัดคล้ายๆปูอัดสามห่อแบบนี้นะคะสองร้อยยี่สิบบาทอะใครจะเอา
ถูกมาก
ซี เอฟ เดี๋ยวนี้ <laughs> นี่ถ้าฉันไลฟ์สดขายเนี่ยฉันว่าต้องมีคนซื้อแน่เลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนาะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาสู่โซนเหล้าบ๊วยนะคะเพราะว่า Wakayama นะคะบ๊วยนะคะจะดังมากเขาจะเขียนเลยเห็นไหม Wakayama เหล้าบ๊วยนะคะเที่ยวญี่ปุ่นอะแต่ละจังหวัดอ่ะเขาจะมีขนมของฝากเครื่องดื่มแล้วก็พวกผลไม้ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันอย่างพวกนี้เนี่ยจะต้องมาซื้อที่ Wakayama เท่านั้นอย่างนี้นะไม่จีเนาะทุกคนนี่อันนี้คือที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นยี่ห้อเหล้าบ๊วยของ Wakayama ทั้งหมดนะคะ
ใช่
ดูขวดแบบดีมากเห็นปะ เหล้าบ๊วยอย่างเงี้ยซื้อไปเป็นของฝากอ่ะขวดนี้ก็คือแบบน่ากินมาก
ใช่แต่ไม่เป็นนะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะอย่างเช่นขวดนี้นะคะ
แต่อันนี้หนึ่งพันหกร้อยสิบเป็น
นี่หนึ่งพันหกร้อยสิบเยนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบบาท
เนี่ยถูกมาก
ถูกมากนะ เดินต่อมานะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นโซนเหมือนกับ
買って
food court แต่ปกติ food court ของบ้านเราเนี่ยจะมีแบบเป็นร้านค้าหลายๆร้านใช่ป่ะแล้วจะต้องซื้อที่นั่นกินที่นั่นใช่ป่ะคะที่นี่นะคะตลาดนี้ไม่เหมือนใครตรงที่เขาจะมีหลายๆร้านด้วยซื้อแล้วนั่งกินที่นี่ก็ได้หรือว่าจะซื้อเป็นพวกของสดซาชิมิจากโซนเมื่อกี้ซูชิจากโซนเมื่อกี้แล้วมานั่งกินแถวนี้ก็ได้ ขนมเยอะมาก ตอนนี้เรามาอยู่อีกโซนหนึ่งแล้วนะคะ จะเป็นโซนขนมและของฝากนะคะละลานตามากทุกคน นี่คือเราเดินมาเนี่ยเจอแต่ของกินทั่วตลาดแต่เราไม่ได้กินอะไรเลยอะและคิดดูว่าถ้าทุกคนมาทุกคนคิดว่าจะต้องใช้ระยะเวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมง ลองเขียนคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยจากที่ทุกคนแบบได้ดูมานะคะ ไปเดี๋ยวพาเดินดูอีกนิดแล้วไปหาอะไรกินก่อนหิว นี่ไงทุกคนที่บอกว่าบ๊วยดังนะคะบ๊วยเยอะมาก กินอยู่ดีนี่คือชิมทุกร้านเลยนะ ส้มก็ชิมบ๊วยก็ชิม โอ้โหหน้าเปรี้ยวใช่
เปรี้ยว
เออ นี่บ๊วยเยอะมากแล้วแบบมีหลากหลายนะคะแบบแปรรูปแล้วก็มีนะคะทุกคน
เนี่ย
พูดตรงนี้เลยนะทุกคน ตั้งแต่ที่ไปรีวิวตลาดมาทั้งหมดในญี่ปุ่นนะคะที่ชอบตลาดนี้ที่สุดและที่สำคัญก็คือของกินเยอะจนลำบากเลือกไม่ถูกว่าจะต้องกินอะไร เป็นตลาดที่มาแล้วรู้สึกว่าสนุกโอ้ทุกคนดู อันนี้คือนี่ค่ะร้านปลาทูน่าที่เขาหั่นนะคะ ถ้าเราสั่งเขาจะหั่นเป็นซาชิมิให้เราด้วย ไม่อะ
あこれはもうカットしてある。
เอาแบบเลยอยากเลือกเองอ่ะโอ้ดู น่ากินมาก อันนี้คือผลประกอบการของเรานะคะ
カードって大丈夫ですか？
แล้วทุกคนดูเขาแพ็คเห็นปะเขาใส่พลาสติกมานี่
はい。はい。
เพื่อเวลาที่เขาว่าแรปพลาสติกอ่ะมันจะไม่โดนไข่หอยเม่นนะคะ ละเอียดมากแล้วที่กุ้งนะคะ เราจะเอามาแกะเอง เขาจะแกะให้บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันแกะเองนะพี่จิ เราสั่งปลาทูน่า
ใช่
แล้วให้เขาหั่นให้
ใช่
มาแล้วค่ะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้คือแบบอาหารเยอะมากอย่างที่ทุกคนเห็นเลย
เยอะมากจริง
อันนี้ยังเป็นแค่อาคารแรกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าด้านล่างเนี่ยเขาจะมีที่นั่งกินใช่ไหม
ๆเนี่ย
เมื่อกี้คนเยอะมาก แล้วมิจิก็เห็นป้ายแบบว่าเอ้ยเขามีลิฟต์ขึ้นไปชั้นสอง ตอนนี้เราอยู่ชั้นสอง คนน้อยมากค่ะ
ใช่ เนี่ย
หลายๆคนจะไม่รู้นะ
สบายนะครับ
เวลาที่เราซื้ออะไรพวกนี้นะคะ พวกซาชิมิอะไรพวกนี้นะคะเขาจะมีพวกวาซาบิ
เนี่ย
แล้วก็มีโชยุ
อันนี้ก็ไขมันเยอะ
ขึ้นเงามาก เห็นปะ และอันนี้นี่คือโฮมมากุโระนะคะ โฮมมากุโระเป็นส่วนที่แบบดี แล้วก็เป็นปลาทูน่าแพงนะคะ แต่ซื้อตลาดถูกเนาะ
เนี่ยถูกมาก
อิตาดากิมา อืม สดมาก
สดแน่นอน
ทุกคนเชื่อไหมว่าเนี่ยเราซื้อมาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ไปกินที่ร้านเป็นพัน จะมีหลายร้านนะคะ แต่พอร้านนี้เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเอาปลาทูน่ามาแล่ แล้วเขาหั่น สั่งเป็นชิ้นบอกให้เขาทำซาชิมิก็ได้ ถ้าใครแบบมีกิจกรรมมีเด็กๆ หรือมาเป็นแก๊งใหญ่ๆนะคะ จะไปทำบาร์บีคิวก็ได้ อันนี้ดีนะ เพราะว่าซื้อของได้หลายๆอย่าง
เนี่ย
กุ้งหอยปูปลาแล้วไปทำบาร์บีคิวก็ได้ แล้วนี่ไข่หอยเม่น โอ้โหอันนี้เป็นเอ็นซุยอูนินะคะ
ไก่หอยเมนด้วย ใช่อัน
อูนิสดที่เขาจะแช่อยู่ในน้ำเกลือ น่ากินมากเห็นปะ
น่ากินมาก อร่อยแน่นอน
อือหือ ครีมมี่
ใส่น้ำเกลือก็เลยเค็มนิดนึง ก็เลยหวานมากนะครับ
อร่อยมาก กล่องนี้นะคะ เป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพัน บาท โคตรคุ้ม ทั้งกล่อง แล้วกิ๊บบอกว่าให้เขาแบบว่าเอาน้ำออกให้ไปเดี๋ยวเราไปกินกันก่อน
ดีมาก
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูโซนอื่นอีก บอกแล้วว่าใหญ่ที่สุดในคันไซ
ทาโกยากิทาโกหนึ่งตัวนะครับโยลูกใหญ่
หนึ่งตัวปกติทาโกยากิเนี่ยเขาจะหั่นแบบว่าชิ้นเล็กๆเนาะ แล้วก็อยู่ข้างใน พอมาเจอของที่นี่นะคะ ทาโกะแน่นๆหนึ่งตัว เห็นไหมตอนเขาทำแบบน่ากินมาก เป็นไง โอ้โห
ข้างในเป็นครีมมี่อร่อยมาก
ยังไม่หมดจ้า มีกุ้งโบตังเอบิ
เนี่ย
อันนี้สามตัวนะคะ เขาจะขายเป็นตัวตัวละห้าร้อยเยน สามตัวก็พันห้าร้อยเยน
เนี่ย
เป็นเงินไทยตอนนี้น่าจะประมาณ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบสามร้อยสามสิบประมาณเนี้ย
ก็อะไรนะอืม
คือกิ๊กอะชอบกินซาชิมิ กิ๊กก็เลยชอบแบบเอาเลือกอย่างเงี้ยแหละมาในตลาด แล้วคือตลาดเนี่ยตอบโจทย์ดีมากดู
โอ้
ทุกคนดู เห็นไหม
เร็วจัง
ทุกคนเห็นไหม กุ้งใหญ่มาก อืม อืม หวานเจี๊ยบ
อร่อยแน่นอนกินกับข้าวก็อร่อย อร่อยมากจ้า
นี่ทุกคนนี่คือแผนที่นะคะ ตรงสีส้มเห็นปะบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยตรงสีส้มอันนี้คือตึกที่เราอยู่นะคะ แล้วตรงสีน้ำตาล ตรงนั้นจะมีออนเซ็นด้วย
ใช่ออนเซ็นนะครับ
โอ้โห เยอะมาก ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ย พวกอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโรงแรมเนี่ย แถวนี้จะเป็นโรงแรมมีที่พัก ส่วนใครชอบตกปลานี่เลยจ้าขับรถไปแถวนี้มีที่ตกปลาด้วยนะ
ที่นี่กับที่นั่นก็ตกปลาได้
ในนั้นอะนะ
ใช่
อ๋อเขาจะมีแบบว่าเอาเรือไปส่ง
ใช่สุดยอด
โอ้โหกิจกรรมสุดยอดนะคะ ไป มีที่ไหนอีก ไปเดินดูกัน
ยังไม่หิวเอ่อยังไม่อิ่ม
สรุปไม่หิวหรือไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม หลังจากกินเสร็จแล้วนะคะ เรามาโซนของฝากนะคะ แล้วก็ทุกคนดูนี่นะคะ ในมือถืออะไรเธอ
ราเมน
ไหน อันนี้ซื้อไปกลับไปทำที่บ้านเหรอ
ใช่
เงียบเลยนะเดินมาเงียบเลยนะ อันนี้คือซื้อใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไปซื้อนี่มาไดฟุก
ไดฟุุ
อันนี้ไม่เคยกินเขาบอกว่าจะเป็นไส้ลูกพลับนะคะแป้งนุ่มมาก
ข้างในมีผลไม้นะครับ
แป้งแบบนุ่มมาก อืม อืมลูกพลับเลยอืม
โอ้โหนุ่มมากจริงๆอืม
ของกินที่นี่เยอะมากคน
อร่อยอร่อยจริงๆโมจินุ่มมากจริงๆ
เข้ากันเนาะ หอมกลิ่นงา
สุดยอดแต่ยังไม่พอ
ไปซื้อกัน
ที่
ที่ตลาดนะคะเห็นมาโซนบาร์บีคิวโซนตลาดที่เราเดินเมื่อกี้นะคะ ข้างนอกในด้านนี้นะคะ แล้วถ้าใครขับรถมาหันมาเลยแพนดูให้ดูอย่างนี้เห็นดูสดๆร้านจอดรถใหญ่มาก แล้วข้างบนนู้นนู่นนะคะนู่นข้างบนนู้นยังมีออนเซ็นด้วย สามารถเข้าไปแช่ได้ด้วยนะคะ มาแล้วจ้าสายหวานของจริง
ไอศครีมโชยุต้องลองกิน
ไอศครีมโชยุนะคะรสชาติเป็นไง คิดนานเกินว่ะ
ซอฟต์ครีมรู้สึกว่าคล้ายๆคาราเมลนะครับ
อืม
ใช่
ไม่เข้าใจ ขอกินหน่อยโห มันเป็นโชยุเลยนะ
โชยุ
มันเป็นโชยุเลยอะที่แบบว่าเรารู้เลยว่านี่คือการเอาโชยุไปอยู่ในไอศครีมอะอารมณ์เหมือนคาราเมลอย่างที่มิจิบอกแหละ
ใช่ไหม
แต่ว่าก็ไม่ใช่คาราเมลอะเข้าใจปะ
<laughs> ใช่
ก็ยังรู้ว่ายังเป็นโชยุอยู่อะอร่อย ไอศครีมมีความหวานตัดกับโชยุที่มีความเค็มกินรู้สึกว่าเออเข้ากันได้ดีนะคะ
ね
แล้วก็สีแบบมันไม่ได้ขาวล้วนด้วยความพอเป็นโชยุเนาะจะออกแบบเหมือนสีไอศครีมกลายเป็นเหมือนสีเทาๆหน่อย
ね
กินแบบแก้เลี่ยนได้เลย อร่อยมาก
ねโอเคทุกคน
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตลาดที่ใหญ่ที่สุดในคันไซนะคะ
สนุกมาก
อยากให้ทุกคนมามาก
ねดีมาก
จริงๆขับรถมาจาก Osaka ง่ายๆเลยนะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ
ใช่
มาเที่ยวที่ Wakayama ก็สามารถที่จะมาตลาดนี้ได้ ตลาดนี้มีชื่อว่า
トレトリ市場南紀白浜
เปิดทุกวันนะคะ จะบาร์บีคิวก็ได้ในตลาดสดก็ได้ จะมาแช่ออนเซ็นหรือที่พักอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเพราะกี้กับมิจิมาตั้งแต่เช้านี่บ่ายแล้วเนี่ยสงสัยจะต้องกินข้าวเย็นที่นี่ต่อนั่นเองนะคะ
ね
เพราะว่ายังเดินตลาดอยู่หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ใครชอบสายกิน
<laughs>
ชอบตลาดอยากมาตลาดใหญ่ๆรับรองตลาดนี้ไม่ผิดหวังสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยอร่อยมาก